วันนี้ FC น้องจ๊ะจ๋ามีร้องว้าวแน่นอนนะคะ มีรถเท่ๆหนึ่งคันเข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับรถแบรนด์ล็อกของเราฉายาเจ้าพ่อตลาดวายนะคะ เข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันสดๆร้อนๆไล่สีดำนะคะ ชุดแต่งรอบคัน แล้วเป็นชุดแต่งของแท้จากโรงงานนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ FC คนไหนอยากได้รถกระบะ Nissan Navara Black Edition King Cab นะคะคันนี้ตัวยกสูงนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าทั้งภายนอกภายในเนี่ยสวยมากไมล์หลักหมื่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วสภาพรถคันนี้เป็นสภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในรายละเอียดต่างๆนะคะ บอกเลยออปชั่นให้มาเยอะไม่พอเจ้าของเดิมติดเสริมขึ้นมาให้อีกนะคะ มาพร้อม roll bar เท่ๆสวยๆนะคะ เด่นทั้งคันเท่ทั้งคันบอกเลยราคาสุดคุ้ม ใครอยากได้ไปดูในคลิปเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าคนเดิมนะคะ อยู่ที่เดิมเช่นเคยค่ะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ น้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่นะคะ1คันนะคะสำหรับแบรนด์รองของเราเนี่ยเจ้า Nissan Navara 2.5e Black Edition King Cab ตัวยกสูงเนี่ยค่ะคันนี้มาพร้อมปี 2019 ไมล์40,000อีกแล้วท่านผู้ชม ไมล์40,000อีกแล้วนะคะ วันนี้ FC แล้วก็สาวกน้องกระจ๋าแล้วก็สาวกนาวาร่านะคะ ห้ามพลาดวันนี้สภาพรถเนี่ยสวยเดิมทั้งคันนะคะ บอกไว้ก่อนว่ารถยังไม่ชง รถยังไม่ชงนะคะ น้องกระจ๋ารีบมารีวิวให้ดูอีกแล้วนะคะ มีคันเดียวเท่านั้น ราคาถูกมาก FC ราคาไม่ถึง 400,000นะคะ ราคาไม่ถึง 400,000แต่ลูกค้าได้รถปี 2019 ได้ตัวยกสูง ได้ไมล์40,000โอ้โห สุดคุ้มชุดแต่งครบคัน ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ราคาค่าตัวเพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคา 389,000 บาท ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ผ่อนไปเลยเพียง 8,000 ฟรีดาวน์ถ้าเครดิตดีดอกเบี้ยถูกนะคะค่างวดถูกลงอีกเนาะอ่ะมาดูความสวยความเดิมนะคะ จุดโดดเด่นคันนี้ทำไม FC หลายคนสงสัยว่า โอ้โห ที่จ๊ะจ๋ารีวิวมาที่ติดตามน้องจ๋ามานะ บอกเลยว่ายังไม่มีโฉมนี้เข้ามาอามี่นะคะ แต่ว่านี่ หน้ากากตรงนี้ ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะคะ เพิ่มความเท่จะเท่ไปไหนก่อนนะคะ บอกเลยนะคันนี้จะเท่ไปไหนก่อน แต่ไม่เป็นไร วันนี้ใครไวคนนั้นได้ก่อนให้สิทธิ์คนมาไวแล้วกันเนาะมาดูความสวยความเดิมอันดับแรกเลยเหมือนเดิมนะคะ ฟังก์ชันไม่ได้ต่างกันจากตัว Black Edition นะคะ ก็คือเหมือนกันหมดนะคะ แต่เขาจะติดเพิ่มเติมคือ1นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยใส่กรอบนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบไฟเบอร์ด้วยนะคะ สีดำตัวเดียวกันกับตัวรถ กระจังหน้าเดิมนะคะ รับประกันเหมือนเดิมว่ารถน้องจ๋ารีวิวไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ ถ้าซื้อไปถ้าเจอเหมือนที่พูดมาเมื่อกี้รับซื้อคืนนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะเขา ได้ชุดแต่งอันนี้มาด้วยนะคะ เป็นหน้ากากที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยเนี่ยค่ะสวยๆเลยนะคะ ความเท่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะใครที่สนใจใครที่ตามหาใครที่รอคอยนะคะรถราคาไม่ถึง 400,000 ได้ปี 19 ไมล์หลักหมื่นมีอยู่จริงที่เพชรยนต์มาดูความสวยความเดิมจุดต่อมานะคะ ลูกค้าสังเกตความเดิมนะคะ ก็คือจากตัว ไฟตัดหมอกหรือว่ากรอบโครเมียมต่างๆนะคะ คือรายละเอียดเนี่ยคือแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ FC นะคะรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่สปานะนี่คือสภาพรถเข้าใหม่ สวยๆเลยนะคะ ใครชอบนะคะ รายได้ 17,000 มาเอาไปเลยคนเดียว 3 วันรับรถขับกลับเลย รอให้น้องจ้าจ๋าสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ มาดูในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อเดิมเช่นเคยค่ะ ตัวชุด Black Edition นะคะ ชุดแต่งเขาไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ แต่คันนี้จะพิเศษกว่าคนอื่นที่ว่าเขาใส่กรอบ ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ใส่หน้ากากตรงฝากระโปรงมาให้ด้วย โอ้โหโคตรเท่เลยลูกค้านะคะ บอกเลยนะคะ อย่าให้เสียชื่อนะคะกับฉายาเจ้าพ่อตลาดวาย ราคาถูกนะคะสภาพดีนะคะน้องป้ายแดงก็เป็นคันนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยสีดำเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ยางโตโย่นะคะก็ยางมาพร้อมกับรถเลยปี 19นะคะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้เดี๋ยวน้องก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เป็นยางเปอร์เซ็นต์4เส้นนะคะ ความเดิมลูกค้าได้แน่นอนนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อเดิมๆนะคะไม่มีรอยแตกรอยหัก ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ รวมไปถึงสติกเกอร์ด้านข้างก็ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะคะ เดี๋ยวถ้าสปาเสร็จนะคะ รับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอน รับประกัน confirm น้องกระจ๋าจะแจ้งทุกคันคันไหนชงแล้วคันไหนยังไม่ชง แต่รีบรีวิวให้ดูก่อนนะคะ ถ้าช้าไม่ทันนะ มาดูบันไดทางขึ้นนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกรอยหักไม่มีรอยเบียดนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านแถบตรงด้านล่างประตูเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงดำนะคะ มาพร้อมโลโก้ 2.5 DDTI VGS Turbo นะคะ แล้วก็มีคำว่า Black Edition เพิ่มเติม โอ้โห ความสวยไม่พอฟังก์ชันก็ให้เยอะ สุดคุ้ม คันนี้สุดคุ้มจริงๆ ราคาแค่ 389,000 บาท ราคาแค่ 389,000 บาท ใส่ rack หลังคาให้ด้วยนะคะ กันสาดก็มีให้ครบนะคะ แล้วก็ที่พับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยว LED สติกเกอร์สะท้อนแสงสีส้ม ไม่มีแม้กระทั่งรอยถลอกนะคะ FC คือสวยจนแบบว่าไม่มีทิฏฐินะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้แล้ว เอามาเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้า FC คนไหนชอบแล้วก็เห็นว่ามันแต่งครบแล้วเนี่ยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เอาไปใช้งานยาวๆ ไม่ได้เน้นแบรนด์หลัก แต่พี่เน้นความถึกทนนะคะ บอกเลยว่านาวาร่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าไม่มีผิดหวังน้องจ๊ะจ๋า confirm การันตีมาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่พลาดไม่ได้เลย โอ้โห roll bar จะใส่เท่ไปไหนนะคะพ่อคุณนะคะ โอ้โห สวยจริงคันนี้สวยจริงนะคะ FC นะ roll bar เนี่ยติดมาให้แล้วสวยๆ แค่ roll bar นี่ก็ไปกี่ตังค์แล้ว FC นะคะ Roll bar นี่ก็ติดให้แล้วนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ Black Edition สติกเกอร์อยู่ครบ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ ใครไม่เชื่อที่น้องจ๋ารีวิว เพชรยนต์อยู่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะ FC นะ เข้ามาดูรถตัวจริง แต่ก่อนเข้ามาจองรถไว้เลยจ๊ะจ๋าแจ้งก่อนจองรถไว้เลยนะคะ นี่ล้อด้านหลังฝั่งขวานะคะ ก็ไม่มีรอยแตกรอยหัก รอยขูดรอยเบียดไม่มีนะ FC นะคะ แล้วใต้ซุ้มล้อนะคะโชว์คันนี้ไม่ใช่ผสมนี้ คันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ใส่แผ่นพลาสติกกันแบบว่าไม่ให้โชว์ตัว แคสซีนะคะ ไม่ให้โชว์แคสซีนะคะ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลก็เป็นความสวยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาทำความสะอาดใต้บังโคลนเวลาเราล้างทำความสะอาดมันก็ดูแลรักษาง่ายเนาะตรงนี้นะคะ ใครชอบรถแบรนด์รองใครตามหามาเลยนะคะ เข้ามาเลยวันนี้น้องจ๊ะจ๋ารอ support อยู่นะคะได้รถสภาพป้ายแดงไม่ต้องดาวน์แถมยังผ่อนดีไม่ดีไม่ถึง 8,000 นะคะ ถ้าลูกค้าแบบว่า เครดิตดีจริงๆเนี่ยค่ะถ้าเลือกผ่อนระยะยาวจริงๆก็ อาจอยู่ที่ 7,000 กลางๆถึง 7,000 ปลายๆเนาะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะ FC นี่ค่ะด้านท้ายก็เหมือนเดิมฝาท้ายตูดเป็ดค่ะ ฝาท้ายตูดเป็ดสวยๆ คือขนาดรถยังไม่โชว์นะ FC นะ สีเนี่ยบอกเลยเด็ดๆเลยนะคะไม่ได้เก็บงานสีเลยตอนนี้นะคะ บอกเลยสวยจริงนะคะ ถ้าล้างเสร็จนะ บอกเลยถ้าน้องจ๊ะจ๋ารอให้ล้างเสร็จ บอกเลยว่าเซลล์แย่งกันขายเซลล์40 คนแย่งกันขาย ใครเร็วน้องจ๊ะจ๋าก็ให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะคะ ทะเบียนนี้2ทพเท่ารอเรือ 1459 เอาไปพร้อมกับตัวรถกล้องถอยหลังนะคะ มีให้ของ standard โรงงาน แต่มีเด็ดกว่านั้น เดี๋ยวดูให้จบคลิป มีเด็ดกว่านั้น เดี๋ยวลูกค้าดูให้จบคลิปนะคะ นี่ FC นะคะ นี่โลโก้ตัว E นะคะ แล้วก็ไฟท้ายเหมือนที่น้องจ๋าบอก เจ้าของเขาก็ใส่กรอบนะคะ สีดำกันชนมาให้ด้วย ซึ่งปกติแล้วนะคะ ความสวยเนี่ยด้วยความว่า Black Edition ยิ่งเป็นชุดแต่งสีดำแล้ว ยิ่งมาเป็นตัวรถสีดำก็ยิ่งทำให้ดูเท่ ให้ดูถึกนะคะ บึกบึนคมเข้มไปอีกนะคะ นี่คือความสวยความเดิมของรถแบรนด์รองของน้องจ๊ะจ๋านะคะ บอกเลยว่ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ กลุ่มลูกค้าของน้องจ๊ะจ๋าส่วนใหญ่เขาจะเน้น รถรุ่นนี้ เพราะว่าเขารู้ว่าการใช้งานนะคะตอบโจทย์เขามากน้อยขนาดไหนนะคะ เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์แต่เขาเน้นความทน ความถูกและความประหยัดนะคะ ใครที่สนใจหรือลองอยากเปิดใจให้นาวาร่าดูนะคะ บอกเลยลูกค้าจะติดใจแล้วก็จะไม่ผิดหวังที่เลือกรถแบรนด์นี้นะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวนะคะ liner นี่ liner ลูกค้าอาจจะสงสัยเขามีถังอะไรเดี๋ยวจ้าจ๋าจะเปิดให้ดูนะคะถังอะไรน้องจ้าจ๋าไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้าจ๋าพาไปดูนะคะ ดูให้จบคลิปก่อนดูไปเรื่อยๆทีละจุดเนาะอ่ะมาดูในส่วนของตัวจุดนี้นะคะสะโพกขวานะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดค่ะ FC สโลแกนน้องจ๊ะจ๋าเลยบอกเลยว่าน็อตไม่ขยับนะคะ บอกเลยนะอ่ะสวยๆเลยนะคะ FC นะคะติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเลยด่วนๆนะคะ โทรเข้ามารถสภาพสวยแบบนี้บอกเลยนะคะ ไม่ได้รอนานนะคะ เซลล์บริษัทเพชรยนต์ 40 ท่านขายออนไลน์ทั่วประเทศ 24 ชั่วโมงนะคะ คนไหนได้ไปก็ถือว่าได้ขุดคุ้มอ่ะน้องจ๊ะจ๋าจะขึ้นมาดูให้นะคะ อันนี้เขาใส่อะไร มันจะเป็นกล่องเก็บสัมภาระนะลูกค้า นี่ขนาดรถเข้ามาใหม่ๆนะ มันสามารถยกออกได้นะคะ ลูกค้ากล่องนี้นะคะ คือลูกค้าได้ไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเติมนะคะ กล่องเก็บสัมภาระได้นะคะ นี่ ใส่ของได้เยอะนะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ก็นี่วางเลื่อนได้ด้วย โอ้โห นะคะ นี่ นะคะ ใครชอบนะ มันยกออกได้ลูกค้า ยกออกยกขึ้นได้นะคะ ถ้าใครไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเลสายแคมปิ้งนะคะ บอกเลย คันนี้ตอบโจทย์มาก โอ้ยขออภัยน้องก็จ๋ากระโดดลงฝาท้ายอ่ะ อย่าพึ่งไปนะคะ ยังมีความตื่นเต้นยังมีลูกเล่นอะไรอีกเยอะแยะที่ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะคันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ บอกเลย ไม่คุ้มค่าก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว FC อ่ะมุดดูใต้ท้องรถสักนิดนึง นี่นะคะ FC แหนบเพลากลางถ้อยเสีย เดิมไม่มีรอยสนิมเกาะล้ออะไหล่เดิมล้ออะไหล่เนี่ยน่าจะยังไม่เคยโดนถนนเลยนะคะ บอกเลยสวยสุดคุ้มนะคะ FC คนไหนต้องการรถคันนี้ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆวันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสุดคุ้มสวยมากคันนี้ โอ้โห นี่เหมือนเดิมค่ะ ที่เปิด Smart Entry นะคะ มีให้ทุกคันแหละนะ ก็มีให้ทุกคันนะคะ นี่รถยังไม่ชงนะ FC นะ อ่ะ โอ้โห นี่ความคุ้มค่าความสวย เอาใจคนที่แบบว่าชอบเครื่องเสียงนี่ ติดตีตู้มาให้นะคะ แล้วก็นั่งได้สูงด้วยนะคะ นั่งได้นะคะ เก็บของได้เยอะเขาใส่ตู้ตีตู้มานะคะคันนี้นะคะติดเครื่องเสียงมานั่นเองใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ มาจองมา test ก่อนนะคะแอร์หลังนะคะ เหมือนเดิมอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ภายในสวยนะคะ headroom สะอาดสะอ้านถุงพลาสติกจากป้ายแดงยังไม่เอาออก ไมล์40,000นะ FC นะคะคันนี้ไมล์40,000นะคะ ใครอยากได้ใครอยากได้นะคะ ขอเสียงคนอยากได้หน่อยนะคะ นี่นะคะน็อตไม่มีขยับค่ะนะคะน็อตไม่มีขยับทุกตัวเลย รอแค่ล้างนะคะ รอแค่ล้างนะคะ ถ้าน้องกระจ๋ารอล้างเสร็จมันไม่ทันนะคะ น้องกระจ๋ามารีวิวก่อนนะคะ ถ้าคนที่ติดตามน้องกระจ๋ามานานหรือ FC คนไหนที่เพิ่งเข้ามาเห็นนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมรถสภาพยังไม่ล้างเอามารีวิวทำไม ก็เพราะว่าถ้าล้างเสร็จก็จะสวยอยู่ดีนะคะ ลูกค้า แต่รีวิวให้เห็นก่อน ให้เห็นว่าสภาพก่อนเข้ามานะคะ เป็นยังไงหลังทำเสร็จเป็นยังไงหลังล้างเสร็จเนี่ยเป็นยังไงนะคะจ๊ะจ๋า ก็ให้ดูขั้นตอนการทำงานนะคะ process งานในภายในบริษัทเนาะนี่นะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ แผงประตูสีดำนะคะ นี่แผงประตูสีกึ่งหนังนะคะ เดินด้านเข็บสีส้มนะคะ ก็ยังไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยชำรุดนะคะไม่มีรอยแตกหักสูญหายใดๆแต่อย่างใดเลยนะคะน็อตทุกตัวรอยแกะรอยขันรอยถอดไม่มีค่ะ FC นะคะ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะคะ ช่องแอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบที่เก็บสัมภาระนะคะ คู่มือการใช้งานเหลือมีครบนะคะแอร์แบ็กนะคะ เหมือนเดิมนะคะคอนโซลหน้าเนี่ยใหม่มากนะคะ และที่สำคัญนะคะ FC เดี๋ยวน้องจ๋าจะพามาดู อ่ะ นี่เลยนะคะ FC ที่จ๊ะจ๋าบอกว่ามันคุ้มคือ ตรงกลางเนี่ยนะคะเจ้าของเดิมเขาติดหน้าจอเนี่ยนะคะ Android นะคะ กว้างมาก คือหน้าจอ Android เนี่ยก็คือเวลา เราใส่กล้องถอยนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหอย่างดูแบบหน้าจอทีวีจอแบนที่บ้านเลย คือจอใหญ่มากนะคะ จอใหญ่มาก แล้วก็ติดเนี่ยเครื่องเสียงทุกอย่าง power อะไรต่างๆใช้งานได้หมด ถ้าลูกค้ากังวลนะคะ ลูกค้าก็จองแล้วก็เข้ามาดูรถก่อนได้ ถ้ากลัวไม่ทันเนาะนี่ช่องกลางนะคะ วางแก้วน้ำได้นะคะ ก็ไม่ชำรุดนะ ไม่ชำรุดไม่ขาดนะ สภาพรถเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ใหม่นะคะ แต่เจ้าของเดิมเขาก็ติดเพิ่มเติมมาในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ นี่ ให้เห็นหมดเลยนะคะ อ่ะใครสนใจใครอยากได้คันนี้ก็ทักทายกันเข้ามาค่ะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ แล้วบอกก่อนว่าน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเอง น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองหมดเลยนะคะ ตั้งแต่กระบวนการจองจัดไฟแนนซ์ปล่อยรถนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแล FC เองทุกเคส นะคะ ไม่โยนเคสให้คนอื่นดูแลแน่นอน น้องจ๊ะจ๋าจัดไฟแนนซ์ปล่อยรถเองส่งมอบเองนะ อ่ะมาดูฝั่งคนขับนะ FC แผ่นเพจเราก็ชัดเจนนะคะ อ่ะ แผ่นเพจนี่เดิมสภาพเดิมนะคะ แผงประตูสวยเดิมทั้งหมดนะคะ คือรถคันนี้มันใหม่จริงๆ FC นะคะ ดูแผงประตูสิ ก็ไม่แค่40,000เนาะ ไม่แค่40,000เนาะลูกค้าเนาะ นี่นะคะ เบรกคลัตช์คันเร่ง FC คนเก่าเจ้าของเดิมเขาใส่เพิ่มมานะคะ เวลาเหยียบมันจะนิ่มนิ่มเท้านะคะ แต่ไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรนะคะ แต่ใส่เพิ่มมาเพิ่มความสวยงามนะคะ พื้นก็รอทำความสะอาดรอเอาพรมมาใส่นะคะ เบาะหนังนะคะ นี่ NP 300 แสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยสงสัยจะรักนาวาร่าจริงๆเลยนะคะ รู้เลยว่ายิ่งเอามาแต่งยิ่งสวยเนี่ยค่ะน้องจ๋าขายรถมา3 ปี เพิ่งจะเห็นว่า นาวาร่ามาแต่งใส่ roll bar ใส่หน้ากากข้างหน้ามันจะสวยขนาดนี้นะคะอ่ะ น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทให้ดูนะ นะคะ ให้ดูไมล์ ไมล์40,504 กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมมาพร้อม engine start กุญแจ2ดอก กุญแจ2ดอกนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วเกียร์ถอย จ้าจ๋าจะให้ดู ยังกะดูจอนะคะทีวีที่บ้านเลยคือใหญ่มากนะคะ ถอยนะคะเขาบอกว่าเฮ้ยมันใหญ่มันสูงมันกว้างมันถอยยากไม่ต้องกลัวกล้องหน้ามีให้กล้องถอยมีให้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานคุ้มๆเลย เอาไปใช้งานต่อยอดได้เลยนะคะ FC นะ คือคุ้มจริงคันนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ มาหาน้องกระจ่าเพชรยนต์ด่วนเลยด่วนเลยนะคะด่วนเลยด่วนเลยตอนนะคะชั่วโมงนี้นะ อ่ะไปดูเครื่องยนต์ค่ะ FC นะเราดูภายในแล้วนะคะพวงมาลัย multi เหมือนเดิมค่ะ FC คือพาดูพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยนะคะ multifunction เหมือนเดิม ความสวยมันอยู่ตรงนี้นะคะรถช้ำน้อยช้ำมากดูพวงมาลัยคอนโซลเกียร์คอนโซลด้านหน้า แผงประตูซ้ายขวานะคะ นี่แหละคือคำว่ารถไม่ช้ำนะคะแค่ยังไม่ได้ล้างไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมเครื่องยนต์ไมล์40,000นะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ถ้าไม่คุ้มนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยถ้าไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงราคา 389,000 บาท น้องจ๊ะจ๋าอยากให้ FC น้องจ๋าได้นะคะคันนี้บอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันเลย เรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะ FC เนาะเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลล้วนนะคะ ไม่เคย ดัดแปลงเครื่องยนต์นะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาจะติดเครื่องเสียงมานะคะ ก็จะเชื่อมในส่วนของ boost หรือว่า power นะคะแอมนะคะของเครื่องเสียงก็เชื่อมมาต่อกับพ่วงแบตนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็สมราคานะคะ ลูกค้าเนาะสมราคา 389 นะ แต่ความเดิมลูกค้าดูตรงนี้ที่สำคัญนะคะ เครื่องยนต์นะคะ บอกไว้ก่อนเลยจุดสำคัญของรถมือสองคือรถต้องเดิมนะคะ รถต้องเดิมสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ ไม่ดราม่านะ FC นะ ก็ขึ้นอยู่คนชอบนะคะ คนชอบติดเครื่องเสียงคนไม่ชอบไม่ติดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลล้วนๆเลย แต่บอกไว้ก่อนว่าอย่างน้อยๆ เราก็มีให้ FC มีทางเลือกนะคะ เป็นเฉพาะกลุ่มนะคะ คนที่ชอบนาวาร่าแล้วมีเครื่องเสียงนะคะจะจ๋าแจ้งก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เดิมเนี่ยค่ะนี่เครื่องยนต์เดิมๆใหม่มากนะคะไม่40,000นะคะไม่40,000นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะให้รีวิวดูโครงสร้างความเดิมความสวยของรถ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้เราไม่เอามาขาย เราเน้นของเดิม เราเน้นสภาพเดิมน็อตไม่ขยับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเพียงแต่ว่าติดเครื่องเสียงมาเขาก็ต้องเชื่อมแอม power นะคะ มาพ่วงแบตอยู่แล้ว นะคะเขามาพ่วงแบตอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะคะนี่สภาพสวยสมบูรณ์แบบมากๆฉนวนกันความร้อนน้องจะจ่าให้ไปเลย 100%นะคะสติกเกอร์มอกความเตือนอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะโครงสร้างเดิมนะคะดูง่ายๆนะคะ ฝากระโปรงมันเดิมมันไม่เคยขันนะคะ เครื่องยนต์สวยใหม่สดนะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปลั่นสงกรานต์ได้เลยนะ เอาไปลั่นใส่สงกรานต์ได้เลย เครื่องเสียงมีพร้อมครบนะคะรถเท่ๆ แถมยังราคาถูกออกก็ง่าย 3 วันรับรถขับกลับบ้านเลย วันนี้นะคะใครสนใจนะคะคันนี้จริงๆนะคะขอคนแบบว่าพร้อมจบนะ FC นะ ใครพร้อมจบใครคิดว่าตัวเองชอบนาวาร่าหรือว่าอยากเปิดใจนะคะ โทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเบอร์ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ตัวหนังสือแถบส้มๆ แดงๆนะคะ 094-298-7766 นะคะน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์3วันรับรถขับกลับได้เลย ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เรามี บริการส่งรถให้นะคะ สนใจไม่เข้าใจจุดไหนโทรมาค่ะ ยกหูโทรหามา เพราะว่าถ้า add ไลน์บางทีน้องจ๊ะจ๋าตอบช้าต้องขออภัยนะคะ บางทีถ้า add ไลน์มานะคะ QR code หรือ add เข้า ID Line น้องจ๊ะจ๋าอาจจะตอบช้านิดนึงตอบนะคะแต่ช้านิดนึงแต่ว่า ช่องทางรวดเร็วในการติดต่อคือโทรนะคะ จะได้คำตอบที่ว่องไวและเร็วที่สุดนะคะน้องจ๊ะจ๋าบอกก่อนเลยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ที่เพชรยนต์ด้วยนะคะ FC ที่น่ารักทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ